รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ13ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า13ปีควรได้รับคำแนะนำในการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภทที่5เอากัญชาไปขายให้กับเพื่อนในโรงเรียนนะคะจับได้ก็แจ้งตำรวจกันไปทุกคนเคยมีเพื่อนที่เคยผิดพลาดไหมถ้าทุกคนมีเราก็มี คนคนนั้นก็คือฟิล์มมึงตูมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังทำไมมึงจำไม่ฟิล์มได้ป่ะที่ใหญ่ออกไปตอนอนสุดเออ ไอคะแนนสอบของแกถึงไม่ผ่าน80%ดสิบเ็นีนี้ผ่านแค้เจ็นต์นะพ่อพยายามแล้วเหรอทำไมพยายามแล้วแกได้แค่นี้แล้วต่อไปแกจะรับผิดชอบธุรกิจของเราได้ยังไงพ็อคิดไม่ยากทำไงแม่แต่แกต้องทำต่อไปนี้ถ้าแกสอบไม่ผ่านอีกฉันจะให้แกเรียนจนไม่ได้พักเลยคอยดู दाते เฮ้ยกฎหมายไม่ใช่หรอ ขอเรื่คันนึง หลังจากสุกนั้นฟิล์มก็กลายเป็นคนที่ติดกันช้ามากๆและสูบได้ทุกที่รวมไปถึงที่โรงเรียนด้วย เออมึงได้ข่าวได้ฟรีไหมคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ข่าวอ่ะแต่กูว่าชีวิตมันก็น่าจะดีขึ้นแหละแต่กูว่านะที่ฟรมเป็นแบบนี้ก็เพราะครอบครัวสนุกอะก็ใช่แหละการชามันมีทั้งด้านดีด้านเสียถึงการชามันจะปวด็อกแล้วอ่ะแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปอะ